ยังติดค้างอยู่ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Apple Watch นะครับ 2 ตัวที่ผมใช้งานอยู่ในตอนนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวคงจะปลดระวางไปตัวหนึ่ง แล้วก็เหลือเอาไว้ใช้เพียงแค่ตัวเดียว นั่นก็คือ Apple Watch Series 7 นะครับ นี่เครื่องสีแดงตัวนี้นะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกาตัวเดิมที่ผมใช้มาเนิ่นนานแล้ว ใช้มาหลายปีมาก ผมจำไม่ได้แล้วว่ากี่ปีนะครับ นั่นก็คือ Apple Watch Series 3 ซึ่งผมซื้อมาใช้ตั้งแต่ตอนที่มันเปิดตัวออกมาใหม่ๆนั่นแหละครับ ก็จนถึงปีนี้ก็ต้องบอกว่าคงใช้งานมันคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วละเดี๋ยวแกะออกมาให้เพื่อนๆดู แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงเหตุผลที่ผมอัปเกรดมาใช้ Apple Watch Series 7 กันครับ สาเหตุแรกเลยนะครับที่ผมเลือกใช้ Apple Watch Series 7 เนี่ยที่อัปเกรดมันขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากที่ผมไม่ได้อัปเกรดมันมาหลายปีเลยเนี่ยเรื่องแรกที่ผมอัปเกรดมาเลยนั่นก็คือเรื่องของหน้าจออย่างที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าขนาดหน้าจอขนาด 45 มิลลิเมตรแตกต่างกับขนาดหน้าจอขนาด 42 มิลลิเมตรหรือเปล่า 42 ใช่ไหมของ Apple Watch Series 3 เนี่ยมากเลยทีเดียวนะครับ โดย Apple เคลมว่านะครับมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่าเดิมมากกว่า 50% เลยทีเดียว ซึ่งด้วยสายตาเปล่านะครับให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูด้วยตาตัวเองละกันว่ามันใหญ่กว่ากันขนาดนั้นจริงหรือเปล่าเนี่ยก็ประมาณนี้ให้เพื่อนๆดู มันใหญ่กว่ากันค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพเนี่ยว่าตัวนี้สีแดงเนี่ย Apple Watch Series 7 นะครับมันมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่า Apple Watch Series 3 เนี่ยมากเลยทีเดียว ซึ่งขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่ากันมากผิดหูผิดตากว่ากันขนาดนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันทำให้การใช้งานเนี่ยมันสะดวกตามากๆเวลาที่เราหยิบนาฬิกาของเรานะครับเวลาเรายกขึ้นมาส่องมองเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะก้มดูแล้วก็สังเกตข้อความต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นบนตัว Apple Watch ของเราเนี่ยได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้น ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นฟีเจอร์หลักที่ผมต้องการมากๆการที่ตัวนาฬิกามันมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นมาอีกพอสมควรนะครับทำให้เราสามารถที่จะมองกิจกรรมต่างๆหรือมองเวลาหรือว่ามอง notification ต่างๆบนข้อมือของเราเนี่ยได้สะดวกง่ายดายมากยิ่งขึ้นแต่ก็แลกกันมานะครับว่ามันใหญ่ขนาดนี้อาจจะมีคนมาแอบสังเกตข้อมือของเราก็ได้ เรื่องที่ 2 ที่ผมสนใจใน Apple Watch Series 7 นี่นะครับที่แตกต่างจาก Series 3 ที่ผมใช้งานอยู่นั่นก็คือเรื่องของฟีเจอร์ในการตรวจวัดค่าออกซิเจนในเลือดครับนี่แต่ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าเกิดว่าอันนี้อยู่ในหน้าปกติถ้าเกิดว่าเรากดที่นาฬิกานี่แล้วเราก็เลือกมาที่โหมดวัด ค่าต่างๆนะครับซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นวัดค่าของ การอัตราค่าออกซิเจนในเลือดนะครับเราสามารถที่จะวัดค่าออกซิเจนในเลือดได้ตึ๊ก ระหว่างที่มันวัดอยู่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะนั่งอยู่อย่างนิ่งๆรอให้มันวัดออกซิเจนในเลือดได้ ใช้เวลา 15 วินาทีนะครับ มันก็สามารถบ่งบอกค่าออกซิเจนในเลือดของเราได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ค่าออกซิเจนในเลือดของผมเนี่ยก็อยู่ที่ 97% ซึ่งค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าคนที่ออกกำลังกายเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีออกซิเจนในเลือดที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยมันบ่งบอกเรื่องของสุขภาพของเราบางอย่างได้นะครับ อย่างเช่นช่วงนี้ที่เราอาจจะมีปัญหาเรื่องของโควิดกันนะครับ หลายๆคนอาจจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจวัดค่าออกซิเจนในเลือดของเราเนี่ยกันมากหน่อยว่าเอ๊ะมันมีความเสี่ยงที่เราเนี่ยจะติดโควิดแล้วหรือยัง แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ติดโควิดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยค่อนข้างต่ำซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยที่ค่อนข้างต่ำพอสมควรผมก็เลยค่อนข้างกังวลนะครับ ซึ่งส่วนนี้ถ้าเกิดว่าเรามีค่าออกซิเจนในเลือดที่ต่ำมากๆเนี่ยมันหมายความว่าสุขภาพของเราเนี่ยชักเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเราจำเป็นที่จะต้องหาวิธีการในการดูแลสุขภาพอย่างเช่นออกกำลังกายหรือว่าพักผ่อนให้เพียงพอรวมไปถึงรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ดื่มน้ำมากๆแล้วก็หมั่นหายใจเข้าออกลึกๆซึ่งตรงนี้นะครับมันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเนี่ยเตือนในเรื่องสุขภาพของตัวเราเองที่ค่อนข้างสำคัญแตกต่างกับ Apple Watch รุ่นที่3นะครับที่ผมใช้งานมาอย่างยาวนานเนี่ยแล้วมันไม่มีฟีเจอร์นี้ผมก็เลยมองว่ามันค่อนข้างที่คุ้มค่าที่จะซื้อหามาใช้นะครับเพื่อที่จะอัปเกรด เครื่องมือในการที่เราจะดูแลสุขภาพตัวเองอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ผมสนใจมากๆนั่นก็คือฟีเจอร์ในเรื่องของการตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับหรือว่า ECG นั่นเองซึ่งตอนนี้ตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพยายามที่จะกลับมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องหัวใจบ้างนะครับก็เลยอยากที่จะสนใจในเรื่องของการตรวจวัดคลื่นหัวใจตัวเองพอสมควรผมก็เลยสนใจในเรื่องของฟีเจอร์ ECG ซึ่งฟีเจอร์นี้จะคอยตรวจจับอัตราการเต้นของหัวใจของเรานะครับว่าถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการ เต้นผิดจังหวะการเต้นแบบพริ้วไหวของหัวใจผมก็ไม่แน่ใจเรื่องของศัพท์ทางการแพทย์นะครับตัวนาฬิกาเนี่ยมันจะสามารถแจ้งเตือนบนข้อมือของเราได้ซึ่งผมก็คาดว่า ถ้าเกิดมันมีฟีเจอร์นี้เอาไว้เนี่ยในการดูแลสุขภาพเนี่ยมันก็น่าที่จะเหมาะสมนะครับ ส่วนสุดท้ายส่วนที่3นะครับที่ผมค่อนข้างให้ความสำคัญกับมันมากๆนั่นก็คือเรื่องของความเร็วในการทำงานของตัว Apple Watch รุ่นใหม่ Series 7 นี่นะครับ Apple Watch Series 7 ที่ผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ผมได้ทดลองใช้งานมาสั้นๆนะครับมันมีความเร็วมากกว่า Apple Watch Series 3 ที่ผมใช้งานอยู่เดิมเนี่ยมากพอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าที่ผ่านมานะครับผมก็ใช้งาน Apple Watch Series 3 ของผมเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับผมก็ใช้งานมันในชีวิตประจำวันปกติเนี่ย หลังๆ ผมเริ่มใช้งานโทรศัพท์ผมเริ่มมี notification บนโทรศัพท์เนี่ยเยอะมากขึ้นแล้วผมจำเป็นที่จะต้องใช้งานแอปพลิเคชันบางอย่างอย่างเช่น การ tracking การติดตามการออกกำลังกายอะไรเงี้ยซึ่งเวลาที่เรา tracking การติดตามการออกกำลังกายไปพร้อมๆกับเวลาที่มันมี notification อะไรเด้งขึ้นมามากมายเนี่ยหลายครั้งที่มันทำให้การทำงานของ Apple Watch Series 3 ของผมนะครับมันอืดมันช้ามันไม่ตอบสนองการทำงานไปบ้างหลายครั้งอยู่เหมือนกันซึ่งผมก็มีความหงุดหงิดใจเล็กๆครับจริงๆผมไม่มีความคิดว่าผมอยากจะอัปเกรด Apple Watch เลยนะครับถ้าเกิดว่ามันยังไม่เสียมันยังไม่พังคามือเพราะว่าฟีเจอร์ในการทำงานจริงๆของมันเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมใช้งานมันได้อย่างน้อยมากๆแล้วก็อาจจะใช้งานมันไม่คุ้มค่าซะด้วยซ้ำนอกจากว่ามันเป็นนาฬิกาอัจฉริยะ ที่แจ้งเตือนเรื่องของ notification จากโทรศัพท์ iPhone ของเราได้เนี่ยซึ่งผมใช้งานฟีเจอร์หลักๆของมันเพียงแค่นั้นเองแต่ว่าหลังจากที่ผมซื้อ Apple Watch Series 7 เพิ่มขึ้นมาเพื่อใช้งานนะครับผมก็นำมันไปใช้งานในลักษณะของการออกกำลังกายเนี่ยแล้วก็เวลาที่มันมี notification เด้งเข้ามารัวๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันสามารถเอาอยู่แล้วก็ตัวนาฬิกามันไม่ได้ช้าลงไปนะครับการสั่งงานต่างๆรวมไปถึงการกดการเลือกการสไลด์อะไรต่างๆเนี่ยมันยังคงมีความเร็วมันยังสามารถสั่งงานได้แล้วก็มันทำงานแบบ multitasking ได้ดีค่อนข้างดีพอสมควรซึ่งตรงนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าสบายใจกับการที่ใช้งาน Apple Watch Series 7 มากกว่านะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันแลกมาด้วยราคาที่ตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ราวๆ 14,000 15,000 ประมาณนี้ผมจำราคาเป๊ะๆไม่ได้ละ แต่ว่าราคาประมาณ 15,000 บาทเนี่ยก็เป็นราคาที่Apple Watch รุ่นมาตรฐานตัวใหม่ๆ ปีใหม่ๆทุกปีนะครับถูกออกแบบมาและ Apple Watch Series 7 เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่นับเรื่องของขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นกว่าปีที่แล้วใน Series 6 เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันแทบจะไม่มีเซ็นเซอร์อะไรที่มันแตกต่างกันเลยนะครับนอกจากว่าหน้าจอมันใหญ่ขึ้นจาก Series 6 นั่นเองแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยที่เปลี่ยนมาจาก Series 3 เนี่ยก็ต้องบอกว่าผมค่อนข้างประทับใจการทำงานของ Apple Watch Series 7 มากๆนะครับ เรื่องของ battery life เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะทำงานได้อย่างเท่าเดิมแต่ว่าระยะเวลาการทำงานของ Apple Watch สำหรับคนที่ใช้งานมันจนชินแล้วเนี่ยเราก็ชาร์จมันทุกวันมีเวลาชาร์จค่อนข้างเป็นปกติเป็นประจำนะครับอย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยผมจะชาร์จตอนเช้านะครับตอนที่ผมตื่นขึ้นมาแล้วก็ชาร์จนาฬิกาเอาไว้อาบน้ำแต่งตัวทานข้าวทำนู่นทำนี่เตรียมที่จะออกไปทำงานเนี่ย ใช้เวลาชาร์จประมาณสักชั่วโมงหนึ่งมันก็เต็มนะครับสำหรับผมเนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเพียงพอกับการทำงานใน1วันแล้วก็ใช้งานไปทั้งวันนะครับกลับมาอาบน้ำใส่นอน tracking เก็บข้อมูลการนอนได้ด้วยซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็มีปัญหาข้อมูล มีปัญหาเรื่องการนอนตอนดึกๆพอสมควรนะครับผมมีอาการนอนหลับไม่ค่อยลึกอะไรเงี้ยผมก็ใช้นาฬิกาของผมเนี่ยในการที่เก็บข้อมูลในเรื่องของการนอนเอาไว้ไปปรับปรุงคุณภาพการนอนต่อไปในอนาคตซึ่ง Apple Watch มันก็สามารถทำงานได้จริงๆไอ้เรื่องของการเก็บข้อมูลการ tracking การนอนเนี่ยไอ้ตัว Series 3 มันก็ทำได้นะครับเพียงแต่ว่าไหนๆก็ซื้อของใหม่ไปแล้วก็ใช้ของใหม่ไปก่อนแล้วก็ ส่วนเรื่องของฟีเจอร์การทำงานอื่นๆนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีคุณสมบัติการทำงานเนี่ยที่ไม่ค่อยต่างกันเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันสลักสำคัญเลยจริงๆมันเป็นเรื่องของความเร็วที่เพิ่มขึ้นมาใน Apple Watch Series 7 นั่นเอง ซึ่งฟีเจอร์หนึ่งที่ช่วงนี้ผมได้ใช้ความเร็วของมันให้คุ้มค่ามากๆนั่นก็คือผมใช้ Apple Watch ของผมเนี่ยนะครับเป็นรีโมทเราสามารถที่จะเอา iPhone ของเรานะครับไปวางเอาไว้แล้วก็ใช้ Apple Watch ของเราเนี่ยเป็นรีโมทในการ <laughs> ถ่ายภาพ ซึ่ง Apple Watch Series 3เนี่ยจริงๆมันก็ทำได้นะครับ แต่ว่า Series 3เนี่ยหลังจากที่ผมเคยใช้ลองใช้งานมาสักพักนึงเนี่ย Series 3 เวลาสั่งให้ iPhone มันถ่ายภาพนะครับตัวหน้าจอมันเนี่ยจะส่งสัญญาณภาพออกมาได้อย่างมีกระตุกมีอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งผมก็รู้สึกหงุดหงิดกับมันพอสมควรหลังๆผมเลยไม่ใช้นะครับ แต่ว่าพอมาเป็น Series 7 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลื่นค่อนข้างที่จะ smooth มาก แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้จริง ผมก็เลยมีความสุขกับการใช้ Apple Watch Series 7 นะครับเป็นรีโมทในการถ่ายภาพจาก iPhone ของผมนั่นเอง และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่ผมมาพูดคุยให้กับเพื่อนๆฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราซื้อ Apple Watch มาใช้ทำอะไร แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยใช้งาน Apple Watch ในลักษณะที่อาจจะเรียกว่าไม่ค่อยคุ้มค่ามากนะครับ แต่ว่ามันก็คุ้มค่ามากแล้วในกรณีที่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราซื้อนาฬิกา Apple Watch มาเรือนหนึ่งในราคาประมาณ 15,000 บาท แล้วใช้มันไปแล้วประมาณ 3-4 ปีเนี่ย ตกเฉลี่ยออกมาเป็นวันๆแล้วมันก็เหลือวันละไม่กี่บาทนะครับแล้วเราอัปเกรดมาเป็นนาฬิกาเรือนใหม่ที่มันมีความเร็วมากขึ้น มีหน้าจอขนาดที่ใหญ่มากขึ้น แล้วก็มีฟีเจอร์ในการดูแลสุขภาพต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกพอสมควร ผมก็ถือว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแล้วสำหรับผม เพื่อนๆล่ะครับ เพื่อนๆจะอัปเกรดไปใช้ Apple Watch Series 7 หรือเปล่า หรือว่าเพื่อนๆจะใช้ Apple Watch Series 3 ตัวเดิมต่อไป หรือว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ซีรีส์อื่นๆเนี่ยผมก็อาจจะมองว่ามันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องอัปเกรดมาเป็น Series 7 เลยก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากได้หน้าจอขนาดที่มันใหญ่มากขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลความคิดเห็นของผมนะครับ เกี่ยวกับ Apple Watch Series 7 เพื่อนๆคิดเห็นยังไง แบ่งปันไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างบ้างนะครับ